สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดมินกร Samurai Thailand นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจะเป็นคาตานะโคชิระเอะนะครับ เป็น T10 นะ เป็น T10 ฮามอนแท้คิสกิแท้ของ คุไกริวนะครับ เป็นตัว T10 แท้นะครับฮามอนแท้คิสกิแท้ของคุไกริวนะครับ ราคาก็ 3,900 บาทเนาะ มีมาทั้งหมดอยู่ 5 แบบนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ชม 1 แบบก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ทั้งหมด 5 แบบก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มีตามนี้เนาะ มีเล่มนี้ เล่มนี้ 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 แล้วก็เล่มนี้นะครับ โอเค เราจะเริ่มจากตัวล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นคาตานะโคชิระเอะเนาะ จะเป็นขนาดคาตานะโคชิระเอะนะครับ ความยาวอยู่ที่ 104 เซนติเมตรนะครับ ยาวรวมนะครับ 104 เซนติเมตรเนาะ ฝักดาบนะครับ ฝักดาบทำจากไม้แท้นะครับทำจากไม้แท้ทำเป็นสีดำดำเงา แล้วก็มีเป็นหยดน้ำสีเหลืองทองแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ เชือกพันฝักนะครับ เชือกพันฝักจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเส้นใหญ่แข็งๆแบบนี้นะครับ เก็บปลายเรียบร้อย นี่เลย ด้ามจับนะครับ ด้ามจับยาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนะครับทำจากไม้เนาะ หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับ ตอก 2 หมุดไม้ไผ่ ตอก 2 หมุดไม้ไผ่ ชุดสึบะนะครับ ชุดสึบะ ชุด fitting นะครับ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าลายอะไร ตัวนี้น่าจะเป็นฟินิกซ์ใช่ไหม ตัวนี้น่าจะเป็นลายฟินิกซ์นะครับ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเป็นลายอะไรนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆนกฟินิกซ์นะ เห็นไหม แบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นเหรอ เห็นอยู่ใช่ไหม นี่นะครับ เป็นลายนกฟินิกซ์นะ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาดูใบดาบกันนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็น T10 นะครับ นี่เลยเนาะ ยังไม่ได้เช็ดน้ำมันออกนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดน้ำมันก่อน โอเค นะครับ เช็ดน้ำมันออกแล้วนะครับ เห็นไหม T10 นะครับ T10 ฮามอนแท้ไม่มีร่องเลือดนะครับ ตัวนี้ ปลายดาบนะครับ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ เปิดคม 100% สันหนา 8 มิลนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอน สันหนา 8 มิลเลย ฮาบากิตัวนี้จะเป็นทองเหลืองแท้นะ เป็นทองเหลืองแท้นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหม ฮามอนแท้หนึ่งร่องเลือดนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ คมนะคมกริบเลย โอเคคมกริบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นเนาะ เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานผมยังไม่ได้ทดสอบด้วยซ้ำนะครับของพวกนี้นะแต่ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับดูจากเนื้อเหล็กแล้วสวยสวยเลยนะครับ เลื่อมมับ <laughs> เห็นไหม สวยงามนะครับนี่เลยนะ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,900 นะ 3,900 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีด้วยนะครับถูกมากๆเลยสำหรับ T10 ฮามอนแท้นะครับ 3,900 บาทคิสกิแท้ด้วยนะครับปลายดาบเป็นคิสกิแท้ด้วยนะครับ นี่เลย ปลายดาบคิสกิแท้ด้วยนะครับมีแค่เล่มเดียวนะครับเล่มนี้แบบนี้มีเล่มเดียวนะครับส่วนอีก4เล่มจะเป็นแบบอื่นนะเป็นแบบอื่นตามที่ผมให้ดูข้างต้นเมื่อกี้นะครับ โอเคส่วนของที่จะได้ในชุดในกล่องนะครับก็จะมีถุงผ้านะครับถุงผ้า น้ำมัน นะน้ำมันตัวนี้เป็นหัวสเปรย์นะครับเป็นหัวสเปรย์ด้วย นะครับเป็นหัวสเปรย์ด้วยแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวฉีดเลย ฉีดเลย <laughs> ฉีดเลยก็แล้วกันนะ เป็นหัวสเปรย์ด้วยนะครับนี่ เห็นไหม ฉีดพ่นบนใบดาบ แล้วก็ทิชชู่แตะๆนะครับ ให้มันชโลมทั่วใบดาบ นี่เลยอันนี้ฉีดให้เลยนะครับ ฉีดเลยว่ามันใช้งานได้จริงแล้วก็เก็บเลย สำหรับตัวนี้นะครับ มีใบเซอร์ด้วยมีใบเซอร์ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นใบเซอร์ของคุไกริวนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็จะมีระบุชนิดของเหล็กนะครับแล้วก็ปีที่ผลิต 2023 นะครับ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้ ในราคาทั้งหมดเพียง 3,900 บาทเท่านั้นนะครับ 3,900 บาทบอกเลยคุ้มสุดคุ้มจัดเลยนะครับสำหรับสเปคแบบนี้ สวยงานสวยงานดีโอเคใครสนใจใครอยากได้นะแบบนี้มีเล่มเดียวอีก4เล่มจะเป็นแบบนี้ 1 2 3 4 4เล่ม 4เล่มนี้นะครับ ใครอยากได้ใครจองก่อนได้นะครับอ๋อส่วนข้างบนนี้ไม่ใช่นะตัวข้างบนนี้ตัวหมื่นกว่าบาท โอเค ใครสนใจใครอยากได้นะครับสำหรับ T10 คุไกริวนะครับราคา 3,900 บาทติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับช้าอดแน่นอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ